สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาพบคอนเทนต์เซลล์ mindset ที่ดีนะครับ mindset ของการเป็นเซลล์ ประสบความสำเร็จถ้ามีสิ่งนี้นะ มาเริ่มกันทีละเรื่องเลยนะครับ อย่างแรกก็คือความร่ำรวยนะครับ mindset นี้จะขาดไปไม่ได้เด็ดขาด ต้องอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ ไม่มี top sales ที่ไหนไม่มีข้อนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งดีในเรื่องของการแสวงหาความมั่งคั่งนะต้องบอกงี้ ความสำเร็จแบบขาวสะอาดด้วย แล้วทำไมหลายคนถึงไม่กล้าที่จะประกาศเป้าหมายนะ ในเมื่อคุณกำลังทำงานที่มันทำให้ถึงเป้าได้จากฝีมือจริงๆนะครับ ที่เขาเรียกทำมากได้มาก ทำด้วยความสามารถของตัวเองนะ ซึ่งมันก็คงจะไร้ขีดจำกัดถูกไหม ถ้าเกิดคุณสะสมแต้มบุญขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย คุณสะสมเรื่องของพอร์ตลูกค้า key account มาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งมันเอาไปใช้ประกอบธุรกิจตัวเองได้ หมายถึงว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม เหมือนกันเลยนะครับ เปิดการขายรักษาสะสมแต้มบุญนะครับ ซื้อซ้ำแล้วก็ repeat นะกับลูกค้ารายใหม่ ทำให้เป็นขาประจำเนี่ย มันก็จะได้เส้นเลือดที่แข็งแกร่งนะครับ เนี่ยคือ loop ของการขายนะ จุดสิ้นสุดของมันจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของจุดลูกค้าไม่มีแล้วถูกไหม เช่นเราขายมาหมดแล้ว หรือว่าเราไม่มีสินค้าจะขายแล้วนะ กับเรื่องเวลาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ถือว่าน้อยมากนะ เป็นอาชีพที่ต้องมี mindset เกี่ยวกับความอยากนะครับ ประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับ อย่างที่สองครับ คือการเผชิญหน้ากับแรงกดดันนะ สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณสำเร็จได้ไหมนะครับ คือความนิ่ง เจมส์บอนด์นะ ผมชอบที่สุดละ เป็นหนังที่ผมแบบดูแล้วก็พยายามจะก๊อปปี้ให้ได้นะครับ เจมส์บอนด์เวลามีปัญหาเนี่ยใกล้จะตายแล้วจะโดนฆ่าอยู่แล้วอะจะแก้ปัญหาด้วยสีหน้าที่แบบมันนิ่งอะคุณลองนึกถึงคนแก้ปัญหานะ เช่นแบบไอ้นายเอเนี่ย ยางแตกเนาะ ก็โวยวายกับผู้หญิงแล้วกัน เฮ้ยทำไมวันนี้มันซวยจังเลย โอ้โห ขับออกมาเนี่ย ร้อนมากเลย แย่มาก คือแย่มากจะกลายเป็นแย่เม็ดอะ เข้าใจปะ คือแทนที่มึงจะนิ่งแล้วแก้ปัญหา แต่กับไอ้นายบีเนี่ย ยางแตกปุ้ม ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวแก้สถานการณ์ โอเค ยางอะไหล่มี โอเค ต่อให้ไม่เคยเปลี่ยนยางด้วยตัวเองนะ ก็กล้าที่จะแก้ เช่นแบบ เดี๋ยวลองดู YouTube ซะหน่อย เครื่องมือโอเค แล้วก็เรามีทักษะช่างอยู่บ้าง เห็นปะ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะ อาจจะช้าหน่อย แต่ว่ามันก็คือแก้ปัญหาแล้วก็นิ่ง หรือแก้ด้วยเงินก็ได้ เฮ้ย ตัวเองใจเย็น เดี๋ยวยางแตกเนี่ย เดี๋ยวเราเรียกรถสไลด์ หรือว่าเราเรียกแบบศูนย์ยางที่มันใกล้ที่สุด เผื่อว่าเขาช่วยเหลือเราได้ รีบแก้ปัญหา เห็นไหม คือไอสถานการณ์ไม่คาดฝันเนี่ย มันเป็นตัววัดหรือตัดสินความสามารถของคนคนหนึ่งได้นะ คือ contemporary ก็คือไอ้เรื่องอารมณ์เนี่ย มันจะต้องควบคุมได้นะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เซลล์เนี่ยสามารถรองรับแรงกดดันได้ดีจำไว้ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะแย่แค่ไหนนะครับ เซลล์ร้อยล้านก็เคยเจอนะ ก่อความผิดพลาดที่ด้วยตัวเองจริงๆเนี่ย คือ ดีลแทบจะหลุดไปเลยอะ แล้วมันทำอะไรไม่ได้ไปกว่าแบบเสียใจอะมันก็เสียนะ แต่ว่ามันไม่ควรจะฟูมฟายอะไรเงี้ย แล้วมันแก้ปัญหาเนี่ย มันก็ต้อง มันก็ต้องแก้ถูกปะคือเราก็จะต้องแบบ พยายามที่จะหาลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยอ่ะ มันไม่มีประโยชน์แล้วที่จะมานั่งเสียดายถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องใจเย็นๆนิ่งแก้ crisis นะครับ อย่าเพิ่งแบบไปลนหรือว่าแบบรีบไปบอกคนนู้นคนนี้ เฮ้ยกูแม่งแย่แล้วกูแก้ด้วยตัวเองก่อนเนาะ อันนี้มันเป็นตัววัดเรื่องของวุฒิภาวะได้นะครับ ความสุขุมรอบคอบอย่างเงี้ย นะ เพราะงั้นเนี่ย ฝากอย่างที่สองก็คือการการเผชิญหน้ากับแรงกดดันนะ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ อย่างที่สามเนี่ยคือความสามารถในการปรับตัว เซลล์ก็มีจุดตายเหมือนกัน คือขายไปนานๆเนี่ย คุณจะเริ่มที่จะ ขายแต่อะไรที่มันง่ายไว้ก่อน ปกติเลยเซลล์จะชอบของที่ขายง่าย ของที่มันแบบ ดูไม่ค่อยยากอะไรอย่างเงี้ยในการขายถูกไหม คุณก็เลยจะยึดติดกับอะไรเดิมๆนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่มัน ไม่ยากอ่ะ เป็นอะไรที่ฮิตติดตลาดอย่างเงี้ย คุณก็ทำไปทำไป ประเด็นก็คือคุณจะเริ่มแบบรู้สึกเลยว่าคุณไม่ได้มีอะไร ที่พิเศษหรือว่าเป็นสิ่งใหม่กับลูกค้าอย่างเงี้ย ลองนึกถึงทำธุรกิจนะ ถ้าธุรกิจหนึ่งอ่ะ ก็ขายดีเนาะ ขายแต่ไอตัวเนี้ย ร้อยวันพันปีเนี่ยอาจจะไม่เคยอัปเดตสินค้าใหม่อย่างเงี้ย อัปเดตรสชาติใหม่ๆ เมนูใหม่ๆ กลิ่นใหม่ๆ นะ กลายเป็นว่ารู้อีกทีเนี่ยคู่แข่งเพียบเลย เห็นด้วยไหมคือคุณขายดีไง มันก็ไม่มีใครอยากให้คุณรวยอยู่คนเดียวหรอก ตอนไหนที่คุณประมาทเนี่ย ตอนที่คุณคิดว่าคุณแม่งเป็นที่หนึ่งอ่ะ คุณแม่งก็เลยชะล่าใจไง พอชะล่าใจก็ขายไป แล้วก็โดนคู่แข่งกินตลาด รู้ตัวอีกทีเผลอๆคู่แข่งแซงถูกไหมอันนี้อันตรายมากนะ เป็นสัญญาณที่ ขาดเรื่องของการปรับตัวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในการทำงานเซลล์อ่ะ สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในบริษัท ใครที่ปรับตัวได้ไวใช่ไหม เช่นแบบนายเราเอาของใหม่มาให้ขายอย่างเงี้ย มีธุรกิจใหม่ๆ มีตำแหน่งใหม่ มีเขตใหม่ มีความท้าทายใหม่เนี่ย นักขายที่ยอดเยี่ยมต้องกล้าที่จะปรับตัวนะ ต้องกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ความสามารถในการปรับตัวเนี่ย เอาไปใช้กับการทำธุรกิจถูกปะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ ดูตลาดเนี่ย ดูเทรนด์ไง ดูกระแสใช่ไหม นักขายที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ดูกระแสออก แล้วก็สามารถหาสินค้าที่มันตอบสนองความต้องการตลาดได้จริงๆ มาก่อนการน่ะ ใช้คำนี้ Blue Ocean ใครก็พูดได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นมาเลยเข้าเรื่องที่สี่เลยนะครับ คือ mindset ของการอ่านเทรนด์ให้ขาด อ่านกระแสของตลาดนะ ของธุรกิจที่คุณทำเนี่ยแหละ อย่างเช่นผมอยู่ในวงการการตลาดใช่ปะผมอ่านเทรนด์เนี่ย ผมหลับตาป๊าดเดียวก็รู้เลยว่า เอ ไอ แม่งมา เพราะวันนี้ เอ ไอ มันสร้างรูปได้มันสร้างหนังได้ มันน่าจะไปทำให้งานการตลาดแม่งง่ายขึ้นเข้าถึงชาวบ้านมากขึ้นถูกปะเมื่อก่อนมันต้องไปจ้างแบบอะไรอะครีเอทีฟหรือว่าอะไรที่แบบ production house ที่แม่งล้ำๆอะแม่งแพงถูกไหมกู เอ ไอ แม่งเลยเห็นปะผมก็ยังดูก่อนเฮ้ยแล้วในตลาดมันมีคู่แข่งเปล่าวะแม่งไม่มีนี่หว่าไม่ค่อยมีใครว่าใครคือเบอร์หนึ่งวันเนี้ยไม่มีบริษัทที่แบบเอ้ยเฮียกูเบอร์หนึ่งกูยอดขายเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยอย่างถ้าไออย่าง CRM เนี่ยมันมีละโอ้โหบริษัทเนี่ยแม่งใหญ่ละให้ผมไปทำเนี่ยผมก็ได้ปลาซิวปลาสร้อยไม่ได้ขาใหญ่กูทำแล้วแม่งไม่รวยเท่ามึงไงถูกไหมก็ต้องอ่านเทรนด์ให้ข่าวว่าอันเนี้ยกูจะนำตลาดก็เลยทำไอ้เจ้าเนี้ยเนี่ยมันคือความสามารถในการอ่านเทรนด์นะคุณก็ต้องหูไวตาไวถูกไหมอัปเดตข่าวสารดูว่าชาวโลกแม่งทำอะไรประเทศที่แม่งรวยกว่าเรามันทำอะไรแล้วมันทำแล้วรวยถูกไหมไอ้ประเทศไทยแม่งยังไม่มีกูก็ทำแม่งเลยมันพูดเหมือนง่ายนะแต่มันก็ปกติมากอะไอ้เรื่องก๊อปปี้ไอ้เรื่องแบบการที่จะดูว่าอันไหนมันสำเร็จแล้วอะก็เอามาปรับใช้เอามาทำถูกป่ะมันก็ไม่ได้มีกฎหมายมาบอกว่าห้ามก๊อปนี่หว่าบางอันอะหลายอันเลยคือแม่งทำทำไปเหอะดีกว่ามึงไม่ทำหาอะไรอะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านเทรนด์ให้ออกแล้วมันจะทำให้คุณเป็นเสือติดปีกเนาะมันก็เลยเข้าอย่างที่ห้าเลยก็คือว่าเมื่ออ่านเทรนด์ออกแล้วอะเซลล์จะต้องรู้นะครับว่าสินค้าตัวไหนนะสินค้าหรือบริการหรือ solution อย่างเงี้ยตัวไหนนะครับที่ทำเงินได้ที่ strong นะครับเนี่ยเหมือนเวลาไปสมัครงานบริษัทเนี่ยเซลล์ร้านก็เคยพลาดนะก็คือรู้อะว่าลึกๆบริษัทเนี้ยแม่งแบบของมึงน่าจะตกยุคไปแล้วอะแต่มันก็มีตังค์แหละมันก็มีตังค์จ้างผมอะนะแต่แบบดูแล้วแม่งแบบตลาดไม่น่าจะตอบรับดูยังไงแม่งก็ขายยากเผลอๆแม่งก็ dump ราคาอะไรมันก็เหลือเกมไม่กี่เกมอะถูกไหมไม่สนุกเลยนะพอไปทำก็รู้แล้วอะโอ้โหเฮ้ยหกเดือนก็เห็นแล้วดูทรงแม่งจนถึงวันนี้แม่งยังไม่ฟื้นเลยนะบริษัทเนี่ยคือมันมันมันเป็นของเก่าแล้วอะแล้วพอมันยุคใหม่เขาทำอย่างอื่นกันแล้วอะอย่างโลกของซอฟต์แวร์อะไรแบบเนี้ย เอ ไอ เนี่ยมันแบบมันไปถึงไหนแล้วอะมึงก็ขายแต่ของเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่สนุกเราดิมันก็ทำให้เรา performance แย่นะคือในฐานะเซลล์ที่เลือกทีมบอลก็เหมือนแบบมันเล่นไม่เข้าสไตล์อะแบบบอลแม่งเราชอบเล่นเกมอย่างนี้เอ้ยมึงเป็นเกมรับแต่กูชอบเกมรุกอะเงี้ยมันก็ไม่มันแล้ว performance รวมๆก็ drop นะประวัติอะไรเราก็ไม่ได้เด่นเห็นไหมก็เลยเป็นเสียเวลา ไม่นั่งแดกเงินเดือนเขาอะกูออกดีกว่านะอันนี้ผมออกเลย นะดูแล้วไม่มีประโยชน์ละต่อให้ผมจะเป็นเซลล์พันล้านเนี่ยแต่ถ้าสินค้าแม่งยากนะยอมรับนะสินค้ายากสินค้ามัน red ocean มากๆหรือว่า ต่อให้ red ocean แต่ทำราคาได้ไม่ค่อยดีสู้ชาวบ้านไม่ได้มันมันไม่มีจุดแข็งหรือจุดได้เปรียบเนี่ยอันเนี้ย ในฐานะเซลล์ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้ว นะครับ ต่อมาครับอย่างที่หกนะ เป็นเรื่องของ การ ทะเยอทะยานและเป้าหมายในชีวิต มันก็ไปสอดคล้องกับความมั่งคั่งความร่ำรวยอะแต่มันต้องมองให้ยั่งยืนแบบสุดๆแล้วมันจะเป็นเขาเรียกว่าเข็มทิศนะสำหรับเซลล์นะ sales mindset ล้วนๆนะครับเข็มทิศก็คือ มันจะพาคุณอะไปเลยว่าคุณจะโตไปถึงตรงไหนนะ คุณต้องวางและปักธงไปเลยนะครับเซลล์นะผมผมพูดเลยนะวันนี้อยากจะทำก็ทำเลยอยากจะตัดสินใจมึงก็ทำเดี๋ยวนี้เลย คือเรื่องของ คือเรื่องของอะไรอะ ตำแหน่งอย่างเงี้ยเรื่องของการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจจำไว้นะตัดสินใจมึงทำวันนี้เลย เจ้าของธุรกิจถูกไหมเจ้าของธุรกิจก็คือมึงเป็นเจ้าของให้ได้มึงเคยมองตัวเองตอนนั้นหรือเปล่าที่แบบแม่งมึงเป็นแบบเจ้าของบริษัทถูกป่ะ คือวิธีก็คือว่าตอนที่ทำเนี่ยเราจะต้องแบบ ตัดสินใจว่าเออเฮ้ยเซลล์อ่ะมันจะพาเราไปถึงตรงนั้นได้ยังไง โชคดีมากคือเซลล์อ่ะมันเป็นงานที่แบบเห็นเรื่องของ เห็นเรื่องของอะไรอ่ะ เอ่อ loop ของธุรกิจ ถูกไหม cycle ธุรกิจก็คือตั้งแต่เปิดการขายยันปิดการขายเนี่ยเซลล์ก็จะแบบเห็นหมดเลยนะครับว่าเฮ้ยสินค้ามาจากตรงนี้นะ เราต้องไปเจอลูกค้าเนี่ยใครนะ เราจะต้องแบบนู่นนี่นั่นโน่นถูกไหม หรือว่าซัพพลายเออร์คู่ค้านู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเห็นว่าเฮ้ยรวมๆเนี่ยธุรกิจมันจะเกิดขึ้นได้อะมันไม่ใช่แค่ว่าไอ้เจ้านายแม่งมาผลิตของถูกปะแล้วก็ ขายมีลูกค้าวิ่งมาหาไม่ใช่นะ มันก็จะต้องมีแบบ ทุกอย่างเลยองค์ประกอบทุกอย่างถูกปะเช่นแบบ อะไรอะ ซัพพลายเออร์จากที่นี่แหล่งทุนสินค้าจากที่นั่นที่โน่นที่นี่หรือการเข้าพบลูกค้าการวิ่งหาลูกค้าถูกไหม ไอ้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบคุณต้องแบบ ถูกปะคือ เห็นภาพ เวลาไปทำธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณยึดมั่นนะว่าอยากเป็นเจ้าของจริงเนี่ยอย่างน้อยคุณมีแต้มบุญแล้วไงก็คือไอ้ฐานลูกค้าที่คุณเคยวิ่งอ่ะ คุณจะเป็นไปไปได้มากๆเพราะว่าลูกศิษย์แพนเนี่ยมีเยอะมากนะครับที่มาจาก sales engineer ด้วยซ้ำเนาะแล้วก็ทำเองเนี่ยทำแล้วประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าฐานลูกค้าที่ตัวเองเคยวิ่งเนี่ยแหละ มีประสบการณ์ถูกปะเราฝึกได้ทุกวันเราเป็นเซลล์แม่งกูขายของทุกวันมึงก็ต้องเก่งอยู่แล้วอะ ต่อให้แม่งกระจอกแต่มึงขายสักสิบปีอะมึงก็คงไม่ห่วยหรอกถูกปะ เพียงแต่ว่าไอ้ mindset ที่แบบเฮ้ยกูจะทำยังไงวะกูถึงจะทำบริษัทได้เนี่ยคือถ้าแม่งคิดตอนนี้นะ วันเนี้ย หรือวันพรุ่งเนี้ย คุณจะเก่งขึ้นมากเลยเว้ย คุณจะแบบแม่งไม่ใช่อยากแค่ขายไปวันๆถูกไหม คุณจะดูว่าเฮ้ยตลาดแม่งเขาฮิตอะไร คู่ค้าเราเป็นใคร คู่แข่งเราทำอะไรเห็นไหม หรือถ้ากูจะทำเนี่ย กูจะรวยกับลูกค้ากูเนี่ยทำยังไง คือแม่งมีแต่ได้อะ ถูกป่ะ ได้ประโยชน์อะ คุณก็เลยแบบ อยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ความคิดมันจะโตนะครับ sales mindset ของผมเนี่ยนะ มันต้องเห็นภาพตัวเองอะ แล้วก็มีนามบัตรว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารจำไว้ จริงๆ ไอ้เหี้ยคือต่างสัตว์ ถ้าใครอายุยี่สิบห้านะ มึงตัดสินใจวันนี้นะ ภายสามห้าเนี่ยมึงเป็นเจ้าของธุรกิจ มึงพูดพูดเลย แต่ถ้ามึงไม่คิดนะ ไม่ทำหาอะไรเนี่ย แม่งเป็นคนยังเป็นเซลล์อยู่เลยว่ะ คือเห็นเยอะแล้วมันก็ มึงหมาล่าเนื้อแล้วอ่ะ เข้าใจภาพปะ มันก็เก่งอ่ะ แต่ว่ามันก็แบบมีอำนาจอยู่เท่านี้อ่ะ คือมึงอายุควรจะเป็น manager อะไรได้แล้วอ่ะ management อย่างเงี้ย แต่คือด้วยความเป็นเซลล์อ่ะ มันจะเป็นอาชีพที่สนใจแต่ตัวเองเข้าใจปะ พอมึงสนใจแต่ตัวเอง มึงก็เลยไม่สนใจคนอื่นไง มึงก็ไม่โตดิเหี้ย คือเป็นเจ้าของธุรกิจมันทำไม่ได้ เออ นะ ก็ฝากไว้นะครับ เจ็ด Sales Mindset นะ ทำตามนี้เนี่ย ทำเลยนะ เพราะผมเนี่ย อายุเยอะละ ไอตอนผมอายุ สิบ ปีที่แล้วไม่มีใครมาสอนแบบนี้นะ คือเอาตรงๆ ถ้าแม่งกูคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นกูรวยไปแล้ว เออ นะ ติดตามกันใหม่นะครับ คุณเนี่ยเซลล์ร้อยล้านเนาะ แล้วก็วันที่ สอง สามอาทิตย์หน้าแล้วนะ คอร์สจะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้คนเรียน สิบห้า คนแล้วแหละ Sales Mastery นะครับ จัดหนักนะครับ เวิร์กช็อปแบบ one on one นะครับโนโวเทลสุขุมวิทยี่สิบสี่นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ